รวบตึง 3 ลุคสุดจึ้ง ชมพู่อารยา ฉายแสงออร่ากลางงานปารีสแฟชั่นวีคหวนคืนรันเวย์แฟชั่นในรอบหลายปีสำหรับซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกต ที่ล่าสุดบินลัดฟ้าไปร่วมงานแฟชั่นระดับโลก Paris Fashion Week 2023 แน่นอนว่าตัวแม่สายแฟร์กลับมาทวงบัลลังก์แบบนี้ก็ต้องจัดหนักจัดเต็มไม่แผ่ว โดยลุคแรกชมพู่อารยาในชุดจากแบรนด์ JW Anderson เท่านั้นไม่พอ แม่ก็ match หนักๆ ด้วยรองเท้าบูทวิบวับเช่นกันจากเซนต์ลอเรน แว่นตาสุดฮิต และกระเป๋าถังสีจากหลุยส์วิกตอง complete ด้วยเครื่องประดับแสนหรู เรียกได้ว่าลุคนี้เต็ม 10 ไม่หักสักแต้ม ตามด้วยลุคที่ 2 ที่ทั้งดูสวยดูเท่ในคนเดียวกัน ด้วยบราดอกไม้ปักแน่นๆ เสริมทับให้ดู more is more ตามสไตล์แม่ ด้วยการสวมทับเสื้อยืดวินเทจ ตามด้วยกางเกงคาโก้สุดปัง กระเป๋าและรองเท้า แว่นตา และปิดท้ายด้วยเครื่องประดับหรู มาต่อกันด้วยลุคที่ 3 จากแบรนด์ Miu Miu คอลเลกชันปี 2019 พร้อมเสริมความเก๋ๆชิคๆด้วยกระเป๋า Hermes รองเท้า Prada แว่นตา Celine บอกเลยว่าเรียบๆ แต่แบรนด์หรูระดับโลกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า